ສະບາຍດີ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າເນາະ ສຳລັບວັນນີ້ທີ່ພະເຈົ້າໄດ້ນຳເຂົ້າມາເພື່ອໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮຽນຮູ້ພະຄຳຂອງພະເຈົ້າດ້ວຍກັນ. ก่อนที่พี่น้องจะเข้าชมพระคำนั้น เข้าฟังพระคำของพระเจ้านั้น ขอพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้ข้าพเจ้าด้วย เพื่อมีกำลังให้ข้าพเจ้าได้ทำบทสอนออกมามากขึ้น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าได้นำเรา ที่พระเจ้าได้เจิมเรา ที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา พระคัมภีร์จึงว่า จงขอและจะ จงหาและจะ จงเคาะ เราได้เปิดให้แก่ท่าน บทสอนในวันนี้ก็คือการที่ว่าพระเยซูเข้ามาในโลกตอนที่ 11 นั้น แล้วก็คำสอนว่าพระเยซูสอนสาวกอธิษฐาน ພະບິດາເຈົ້າຂ້າ ລູກຂໍພະວິນຍານບໍລິສຸດຂອງພະເຈົ້ານຳລູກເໝືອນເສົາມີດ ແລະ ເສົາເພີງ ເຕັມໄປດ້ວຍພະສິລິຂອງພະເຈົ້າ ເຕັມໄປດ້ວຍລິດເດດຂອງພະວິນຍານບໍລິສຸດຂອງພະອົງ ສອນວິທີທາງຂອງພະອົງໃຫ້ແກ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ ລູກຂອງພະອົງທຸກຄົນ. ພະບິດາເຈົ້າຂ້າ ລູກເຊື່ອວ່າພະເຈົ້າທ່ານເປັນຜູ້ຍິ່ງໃຫຍ່ຢູ່ໃນຊີວິດຂອງພີ່ນ້ອງ ໃນນາມຂອງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ເອເມນ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າສຳລັບວັນນີ້. ພະເຢຊູເມື່ອພະອົງຢູ່ໃນໂລກນີ້ເມື່ອ 2000 ปีก่อนนั้น พระองค์ถึงเทศนาและสั่งสอน และทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ บทสอนในวันนี้ พระเยซูสอนสาวกในการอธิษฐาน เมื่อเราจะอธิษฐานขอพระเจ้า ผ่านทางของพระเยซูคริสต์ เริ่มต่อเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ <coughs> ความเชื่อของเราเท่านั้น เมื่อเราจะได้รับการเจิม ได้รับการของรับประทานที่มาจากพระเจ้า แล้วได้รับของดีที่มาจากสวรรค์ กฎของสวรรค์คือขอจากพระองค์ จงขอและจะได้ จงหาและจะพบ จงเคาะเราจะเปิดให้แก่ท่าน นี่คือกฎในสวรรค์ แล้วพระเยซูก็เลยสอนสาวกของพระองค์เมื่อ 2,000 ปีก่อนนั้น พระองค์บอกว่าแบบนี้นะ เมื่อสาวกของพระองค์ได้ถามพระเยซู ขอพระองค์สอนคำอธิษฐานให้กับพวกข้าพเจ้าเถิด เหมือนที่พวกโยฮันหรือพวกยอห์นนั้น หรือพวกพระธรรมาจารย์และสดุดีนั้น เขาได้สอนสาวกของเขา พระเยซูบอกว่าแบบนี้นะ ในพระคัมภีร์มัทธิว คือมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 9 ถึง 15 บอกว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงอธิษฐานอย่างนี้ว่า พระเจ้าบอกว่าอธิษฐานแบบนี้นะ ข้าแด่พระบิดาของข้าพระองค์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่สักการะบูชา ขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นอย่างนั้นที่แผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันให้แก่ข้าพระองค์ในกาลวันนี้ และขอทรงยกหนี้ของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ได้ยกหนี้ให้กับคนที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า พระเยซูบอกว่า และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากความมืดความชั่วร้าย เหตุว่าอาณาจักรและฤทธิ์อำนาจสง่าราศีของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ก็ได้สอนสาวกของพระองค์ว่าอธิษฐานแบบนี้ เป็นอย่างการที่อธิษฐานนั้นเราต้องมีความเชื่อว่าเราต้องเชื่อว่าพระเจ้าอวยพรชีวิตของเรา พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ บอกว่าขอในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้น อยู่อย่างนั้นบนแผ่นโลกในแผ่นโลก ในสวรรค์บ่มีการเจ็บป่วย ในสวรรค์บ่มีการร้องไห้ ในสวรรค์บ่ได้มีการที่เจ็บอ่อนๆแอดๆ พระเจ้าอยากให้อาณาจักรสวรรค์นั้นมันตั้งอยู่ในท่ามกลางชีวิตของคริสเตียน แต่เราจะดึงสวรรค์เคลื่อนลงมาอยู่ในชีวิตของเราแล้วเราต้องมีความเชื่อ ความเชื่อมาจากการได้ยิน ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอวยพร ทุกสิ่งที่เราอยู่ในโลกนี้ เราต้องดำเนินชีวิตด้วยการอธิษฐานกับพระเยซู และเรียนรู้จากพระองค์ว่าพระองค์สอนสาวกของพระองค์แบบไร เราเรียนรู้จากพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นบนแผ่นดินโลก ดึงสวรรค์ลงมาอยู่ในครัวเรือนของเรา เมื่อเราอธิษฐานครับว่าเมื่อไรเราอธิษฐานพระองค์ไม่ได้รับคำตอบจากพระเยซู เราต้องพิจารณาตัวเอง พระคัมภีร์จึงเขียนมาว่าขอทรงยกหนี้และขอทรงยกหนี้ให้แก่ข้าพระองค์เหมือนที่ข้าพระองค์ได้ยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ เราต้องยกโทษให้แก่คนอื่น เมื่อเราไม่ได้รับคำตอบในการอธิษฐานจากพระองค์นั้น เราต้องเริ่มต้นลูกผิดสิ่งใด ลูกทำสิ่งใด ลูกดำเนินชีวิตนี่เชื่อฟังพระองค์หรือยัง เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าหรือยัง และเราขอพระเจ้ายกหนี้ให้เรา เราก็ยกหนี้ให้คนอื่น ยกโทษบาปให้กับคนอื่นด้วย ที่เรามีใจหมากหมาง มีใจที่ ເຈັບຊ້ຳກຳໃຈກັບคนอื่นนั้น เราต้องเป็นคนที่อภัยหนี้ให้กับเขา พระเจ้าก็ยกหนี้ให้ ถ้าเราตวงสิ่งใด เฮาหว่ານສິ່ງใดไป พระเจ้าก็หว่านสิ่งนั้น ถ้าเฮาหว่ານพระพร เฮาก็ได้รับพระพร ถ้าเฮาหว่านการสาปแช่ง ความโกรธ ความชั่วร้ายออกไป เฮาก็ได้รับสิ่งนั้นเข้ามา พระเจ้า เฮาจะยัดพูนเต็มล้นแน่นเข้าในตักของพระเจ้าอีก ดังนั้นเราต้องเป็นคนที่หว่านพระพรออกไป อย่าหว่านการสาปแช่งออกจากปากของเรา ปากเราเนี่ยคือจุดสำคัญของมนุษย์ เพราะเราใช้ปากเราอธิษฐานต่อพระเจ้า เราใช้ปากเราอ่านพระคัมภีร์ เราใช้ปากเราสรรเสริญพระเจ้า ถ้าเราใช้ปากเราไปเว้าสิ่งที่ชั่วร้าย มันจะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา ดังนั้นเราต้องเป็นคนที่อวยพร มอบสิ่งที่ดีๆ อยู่ในชีวิตของเรา ในพระคัมภีร์ข้อที่ 13 บอกว่า และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้ช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้าย เหตุว่าอาณาจักร ฤทธิ์อำนาจ และสง่าราศีก็เป็นของพระองค์สืบๆ ไปเป็นนิจ ขอพระเจ้าอย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากมารชั่วร้าย ขอพระเจ้าปกป้องชีวิตของเรา ทุกวันอาหารทุกอย่างนั้น พระเจ้าบอกว่า จงขอและจะ จงหาและจะพบ จงเคาะ เฮาจะเปิดให้แก่ท่าน ขอพระเจ้าปกป้องชีวิตของเรา ปกป้องครอบครัวของเรา แต่เราต้องดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังพระเจ้า ในการที่เราอธิษฐานต่อพระองค์นั้น ดังนั้นในพระคัมภีร์จึงบอกว่า ขอบคุณพระเจ้า ข้อที่ 4 จึงบอกว่า เพราะว่าท่านทั้งหลายยกการละเมิดของเพื่อนมนุษย์ พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะบ่ยกโทษให้ท่านด้วย เราต้องเป็นคนที่ยกโทษให้คนอื่น อย่าเก็บความเจ็บช้ำ อย่าเครียดจนเข้ามาในสมอง เข้ามาในจิตใจ บ่อภัยให้คนอื่น นั้นถ้าเราทำสิ่งนั้น พระเจ้าของเราไม่ได้ยกโทษหนี้ให้แก่เรา ไม่ยกความบาปให้แก่เรา เราเป็นลูกของพระเจ้าผู้ที่แสนดี เป็นพระเจ้าที่ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าแห่งการอภัยบาปให้กับมนุษย์ พระองค์จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมาเพื่อไถ่เรา ด้วยความรักของพระเจ้า เพื่อที่พระเจ้าได้รักเรา เราต้องเป็นคนที่รักเพื่อนบ้าน รักคนอื่น เหมือนพระคัมภีร์เขียนไว้ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง รักพระเจ้าอย่างสุดสิ้นจิตใจสุดวิญญาณของเจ้า ถ้าเรารักพระเจ้า เราไม่กล้าเว้าพื้นนินทาพี่น้อง ไม่กล้ากล่าวหาเพื่อนบ้าน ไม่กล้าเว้าสิ่งที่เสียหายให้กับพี่น้องที่มีความเชื่อ ถ้าเรารักเพื่อนบ้าน ไม่กล้าเอาทรัพย์สินของเพื่อนบ้าน ไม่กล้าอยากเอาของเพื่อนบ้าน ไม่กล้านินทาเพื่อนบ้าน ให้เขาเห็นพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา ดังนั้น เราต้องเป็นคนที่อภัยความบาปให้แก่เพื่อนบ้าน แต่ถ้าท่านไม่ยกการละเมิดของเพื่อนบ้าน พระบิดาของท่านจะไม่ทรงยกการละเมิดของท่านด้วยเหมือนกัน พี่น้องที่รัก ถ้าเราจะยกสิ่งใดออกจากชีวิตของพี่น้องนั้น เราต้อง ยกโทษให้กับเขาคืนดีกันกับเขา ถ้าท่านจะถวายเครื่องบูชาถ้าท่านยกขึ้นได้ว่าโอ้ข้าน้อยมีความผิดกับพี่น้องมีการบาดหมางกันพี่น้องกับพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจงวางเครื่องถวายของเจ้าไว้ข้างนอกที่วิ่งไปคืนดีกันก่อน แล้วถ้าเราคืนดีกับเขาพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานของเรา เราอธิษฐานด้วยความเชื่อ และพลังในการอธิษฐานนั้นเราจะเห็นพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่างพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเรา อธิษฐานตามข้าแหล่พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่สักการบูชาขอให้ราชอาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ขอให้เป็นอย่างนั้นอยู่แผ่นดินโลกอยู่ท่ามกลางชีวิตของลูก ขอพระองค์ประทานอาหารประจำวันให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายณกาลวันนี้ขอทรงยกโทษให้แก่ข้าพระองค์เหมือนที่ข้าพระองค์ยกโทษให้แก่คนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้นขอโปรดประทาน อาหารประจำวันให้แก่ข้าพระองค์ทุกๆวันในขณะวันนี้ นี่แหละสิ่งที่พระเราอธิษฐานต่อพระยาเวห์ต่อพระเจ้าของเราผู้สร้างโลกและจักรวาล แต่พระองค์เชื่อว่าความเชื่อน่ะขอพระเจ้า ประทานอาหารให้กับข้าพระองค์ สิ่งดีเราขอจากพระเจ้า สิ่งชั่วสิ่งเลวสิ่งเป็นความบาปสิ่งความเจ็บป่วยกำจัดมันออกไป นี่คือสิ่งที่พระเจ้า กำจัดมันออกไปจากชีวิตของเรา สิ่งที่เป็นความบาปสิ่งที่เลวกำจัดออกไปในนามของพระเยซูมันบ่มีสิทธิ์จะแตะต้องลูกของพระองค์ พี่น้องที่รัก ในพระคัมภีร์ ลูกาจึงบอกว่า พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ผู้ใดในพวกท่านมีมิตรสหาย คนหนึ่ง และจะไปหามิตรสหายนั้นในเวลาเที่ยงคืนพูดกับเขาว่าเพื่อนเอ๋ยขอให้ยืมขนมปัง3ก้อนเถิดข้อที่6เพราะเพื่อน ของฉันหรือของข่อย คนหนึ่งเพิ่งเดินทางมาหาข่อยหาเฮาเดินทางมาหาฉัน และฉันไม่มีอะไรให้เขารับประทานและเขาไม่มีอะไรให้เขารับประทาน ข้อที่7ฝ่ายมิตรสหายที่อยู่ข้างใน จะตอบว่า อย่ารบกวน เฮาเลยอย่ารบกวนฉันเลย ประตูก็ปิดแล้วทางพวกลูกก็นอนรวมเตียง ของฉันแล้ว ฉัน จะลุกขึ้นหยิบขนม ให้ทาน ไม่ได้ เฮาบอกทานทั้งหลายว่า แม้เขาจะไม่ลุก ขึ้น แม้เขาจะไม่ลุกขึ้นหยิบ ให้หยิบให้คนนั้น เพราะเป็นมิตรสหายกัน แต่ว่าเพราะวิงวอนมากเข้าเขาก็ลุกขึ้นหยิบขนมปัง หยิบให้ตามที่ท่านต้องการ เฮาบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอและจะได้ พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์จึงเขียนไว้ว่ามิตรสหายที่คนหนึ่งคือเพื่อนคนมาเยี่ยมยามอีกเพื่อนอีกคนหนึ่ง แล้วเขาก็ไปในเที่ยงคืนนั้นเขาไม่มีอาหารที่จะให้เพื่อนที่มาเยี่ยมเนี่ยเขาให้กินให้เขากิน เขาไปเคาะประตูป๊อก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  เพื่อน ข้าพเจ้าขอขนมปัง3ก้อนกับเพื่อนเลยเพราะว่าเพื่อนของเรามาเยี่ยมอีกคนหนึ่ง เขาบอกว่าไง เรานอนแล้ว ลูกของเราก็นอนรวมเตียงเดียวกันแล้ว เราไม่รู้ก่อน แต่พระคัมภีร์จึงว่าจงวิงวอนเดี๋ยวเคาะ กฎของสวรรค์ขอตื้อกับพระองค์ บ่แม่นโอ้พระเจ้าลูกทูลขอพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอวยพรชีวิตของลูกขอพระองค์อวยพรแต่ไม่ได้รับเงียบไปไม่เคยทูลขอไม่เคยถามกับพระองค์ไม่เคยทวงพระสัญญาของพระเจ้า นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำ เราต้องขอกับพระองค์ด้วยความเชื่อตื้อกับพระองค์ไม่ใช่เคาะประตูป๊อกไม่ไข เดินหนี เพื่อนคนนั้นเขาก็เลยเป็นพระคัมภีร์จึงเขียนไว้ว่าจงขอและจะได้จงหาและจะพบจงเคาะเราจะเปิดให้แก่ท่าน ทุกคนที่ขอและจะได้ ทุกคนที่หาและจะพบทุกคนที่เคาะเราก็เปิดให้แก่ท่าน นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่ากฎของสวรรค์ต้องตื้อขอกับพระองค์ โมเมนต์ขอแล้วพระเจ้าไม่ตอบเงียบไปโอ้พระเจ้าไม่ตอบนะโกรธให้พระเจ้าโกรธให้ผู้นำโกรธให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าพี่น้องที่รัก ถ้าเราไม่ตื้อกับพระองค์ พระเจ้าก็ไม่ให้เรา กฎของสวรรค์คือขอและตื้อ ถ้าอยากได้ของดีจากสวรรค์เราต้องตื้อจากพระองค์ นี่แหละพระเจ้าจะมาจงขอและจะได้การอธิษฐานนั้นเราต้องอธิษฐานโดยความเชื่อขอและเชื่อเราจะได้รับตื้อแล้วเชื่อว่าเราจะได้รับคนนั้นก็เปิดให้พวกเขา เขาก็ได้ขนมปังมาให้เพื่อนบ้านที่กินนั้น กฎของสวรรค์เป็นแบบนั้นเราต้องขอกับพระองค์ในพระคัมภีร์เขียนต่อบอกว่า ข้อที่10บอกว่าข้อที่9ว่า เฮาบอกท่านทั้งหลายว่า แม้ เขาจะไม่ลุกหยิบขึ้น หยิบให้คนนั้นเพราะเป็นมิตรสหายกัน แต่ว่าเพราะวิงวอนมาเขาก็ลุกหยิบให้ทาน ให้ตามที่ทานต้องการ เฮาบอกความจริงเฮาบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอและจะได้ จงหาและจะพบจงเคาะเราจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอแล้วจะได้ บ่แม่นคนเดียว ทุกคนที่ขอ อยากได้การเจิมสูงมาก ในการเจิมกับพระเจ้ามากขึ้น เราต้องตื้อกับพระองค์ กฎในสวรรค์ต้องขอกับพระเจ้า กฎในโลกนี้ กฎในโลกนี้ก็มีนะ กฎในสวรรค์ก็มี ในว่าโลกนี้ถ้าเราอยากได้ของคน เราต้องขอ ถ้าเราไปขโมย เราก็เหมือนกับเราขี้ลัก เหมือนกับขโมยของเขา เราต้องขอ ขอเขาไม่ให้ ขอต่อ ขอจนเขาให้เรา บางครั้งเขาใจอ่อนเขาก็ให้เรา พระเจ้าของเราก็เหมือนกัน เราต้องขอกับพระองค์ ขอจนพระเจ้าประทานความสำเร็จให้แก่เรา พระเจ้าอวยพรชีวิตของเรา เราขอแล้วอย่าลืมขอบคุณพระองค์ นี่แหละคือกฎของพระเจ้า พระคัมภีร์จึงเขียนไว้ว่า และทุกคนที่เคาะก็เปิดให้แก่เขา ทุกคน เคาะ ขอ ขอ แสวงหา เคาะ พระองค์ก็เปิดให้แก่ท่าน มีผู้ใดในพวกท่านที่เป็นบิดา ถ้าบุตรขอข้าวหนมปังจะเอาก้อนหินให้หรือ ถ้าบุตรขอปลาจะเอางูให้เขาหรือ หรือถ้าขอไข่จะเอาแมงป่องให้เขาหรือ พระคัมภีร์บอกว่า เพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนชั่ว ยังรู้จักเอาของดีให้บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ พระบิดาของท่านผู้ทรงในสถิตในสวรรค์ พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ขอต่อพระองค์ อยากได้การเจิมสูงขึ้นต้องขอ เหมือน โอ้ อยากได้การเจิม ไม่ขอ ไม่ตื้อ ไม่อ่าน ไม่ศึกษาพระคำของพระเจ้า พระเจ้าลูกอยากได้ แต่ลูกไม่อ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าลูกอยากได้ แต่ลูกไม่อธิษฐาน พระเจ้าก็ไม่ประทานให้แก่เรา พระเจ้ารู้นะว่าลูกอยากได้สิ่งใด แต่กฎของสวรรค์ต้องขอ เราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันกับพระองค์ เพื่อให้เราไม่ได้เข้าสู่การทดลอง เราอธิษฐานทุกวัน อธิษฐานแล้วอย่าลืมขอบคุณพระเจ้า เราเชื่อว่าเราได้รับสิ่งนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น แต่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น เชื่อว่าเราจะได้รับ นี่คือกฎของสวรรค์ เหมือนที่พระเยซูสอนสาวกนั้น เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ท่านจะมีพระพร อธิษฐานกับพระเจ้าต่อไป พระเจ้าไม่ตอบ เราอธิษฐานต่อไป พระเจ้าจะตอบเรา ตื้อกับพระองค์ทุกวัน ตื้อทุกวัน ตื้อทุกวัน เชื่อว่าพี่น้องจะได้รับ นี่คือเป็นวิธีการที่เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เป็นคริสเตียน เราเป็นคริสเตียนนั้น เราเป็นลูกของพระเจ้า บ่แม่นว่าพระเจ้าบ่อยากให้ลูกของพระองค์ ต้องพระเจ้าอยากให้ลูกของพระองค์มากที่สุด เหตุใดเราจะไล่ เราเชื่อแล้วขอ ตื้อกับพระองค์ พี่น้องที่รัก นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำ เราต้องเป็นนักอธิษฐานดีกว่าเป็นนักจ่ม อธิษฐานของพระเจ้าศึกษาพระคัมภีร์ของพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์เราต้องเป็นคริสเตียน 100% เป็นเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วพระเจ้าจะประทานความสำเร็จทุกอย่างให้แก่เรา เจอปัญหาอย่าท้อสั่งปัญหานั้นออกไปและเชื่อว่าบทเทศต่อไปมันจะมีการที่หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในพระคุณสี่เล่มนั้นตอนนี้ผมยังนิ่นเรื่องการที่มัทธิวลูกามาระโก แล้วก็ มัทธิวมาระโกลูกายอห์นคือโยฮันยินในทรัพย์พระคุณสี่เล่มนี้ เพื่อให้ได้รู้เรื่องการที่พระเยซูดำเนินชีวิตในโลกนี้พระองค์สอนสิ่งใดพระองค์ทำสิ่งใดเทศนาสั่งสอนและขับผีและทำการอัศจรรย์นั้น พระคุณสี่เล่มบอกแจ้งเลยอยู่บนพระคัมภีร์ ถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นเราต้องขอพระองค์และเชื่อว่าพระเจ้าท่านเป็นผู้ที่ประทานให้แก่เรา นี่คือกฎของสวรรค์ ความเชื่อมาจากการได้ยิน เมื่อเราได้ยินสิ่งที่ดีเราก็ได้รับสิ่งที่ดียินสิ่งที่เลว เราไม่รับเลยเพราะว่าสิ่งนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า พี่น้องที่รักใจเราปักที่พระเยซู ปักที่สวรรค์ เชื่อว่าพระเจ้าประทานความสำเร็จให้แก่ท่านกฎของสวรรค์ต้องขอตามอธิษฐานตามพระเยซูสอนพวกสาวกนี่แหละแล้วสิ่งที่ดีเราขอสิ่งที่เลวสั่งมันออกไปในนามของพระเยซูนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องจัดการสิ่งที่เลวในชีวิตของเราความบาปเอาชนะความบาปให้ได้ในนามของพระเยซูพระบิดาเจ้าข้าลูกขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสอนวิธีทางของพระองค์ให้แก่พี่น้องของข้าพระองค์อยู่ใน กิจนี้ขอให้พระองค์นำเขาเหมือนเสามีและเสาเพลิงเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของเขาพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อว่าคำสอนนี้จะหนุนใจพี่น้องมากขึ้นด้วยพระคุณของพระเจ้าในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่